ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ONE Fight Night 38 นะฮะผลแพ้ชนะเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันไปแล้วนะครับแต่ว่าคู่ไฮไลท์ของวันนี้นะก็น่าจะเป็นคู่อาลีฟ ส.เดชะพันธ์กับรามาดาน ออนดาร์นั่นแหละที่เสียงค่อนข้างแตกเลยทีเดียวยิงเสียงไม่แตกหรอกผมมองว่าใครหลายคนอาจจะมองไปที่รามาดาน ออนดาร์นะครับไอ้หนุ่มหมัดดุจากเลบานอนซึ่งผมก็ในไฟนี้มองไปทางเดียวกันเหมือนกันนะว่าหมัดของรามาดาน ออนดาร์เนี่ย อาจจะต่อยท้องอาลีฟล่วงได้นะอะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ฟันธงอะไรหรอกแค่ไฟนี้แอบชอบไปทางรามาดานแต่แปลกแต่จริงนะฮะตอนดูอยู่เนี่ยผมเชียร์อาลีฟทุกยกเลยนะครับเพราะว่าอาจจะเพราะด้วยเป็นเด็กไทยด้วยแหละปกติผมก็ตามเชียร์อาลีฟทุกไฟนะแต่ว่าไฟนี้มันยากจริงๆนะครับในวิเคราะห์เนี่ยผมก็มองว่าถ้าอาลีฟเช็คระยะวัดระยะได้เนี่ยด้วยความสูงยาวความยาวกว่าเนี่ยจะทำให้เขาชนะไปได้นะครับซึ่งในไฟนี้ก็เป็นอย่างนั้นแหละครับผมไม่แลกมั่วซั่วไม่ไปแลกหมัดไม่ให้รามาดาน ออนดาสอยู่ติดตัวนานเกินไปนะครับเพราะว่าเราเห็นได้เลยนะครับว่าเวลารามาดาน ออนดาสเนี่ยเข้าไปบวกหมัดอยู่ระยะประชิดเนี่ยน่ากลัวมากนะครับออกหนึ่ง สอง สามออกเหมือนออกมั่วเลยแต่ว่าน่ากลัวมากออกไม่มีหยุดเลยอาลีฟเนี่ยแทบจะหาจังหวะที่จะจับคอตีเข่าเนี่ยไม่ทันเลยนะครับเพราะว่าสาวหมัดได้เร็วมากๆนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดครับอาลีฟก็ใช้จังหวะฝีมือนะครับหลายคนก็มองว่าถอยถึงมาเลอะไรก็ว่ากันไปแต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเป็นการต่อยที่ฉลาดมากๆครับนี่แหละผมชื่นชอบถอยแบบเนี้ยผมชอบนะแต่ถ้าถอยแบบกอดถอยเอาตัวรอดอย่างเดียวเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ถอยแบบใช้สมองดักออกอาวุธแม่นๆแบบเนี้ยเยี่ยมไปเลยไอ้น้องอะไรประมาณนี้นะครับได้ดักเข่าลอยใส่คางนับไปอีกโอ้โหสวยๆเลยมีจังหวะหนึ่งก็ดักเข่าลอยไปอีกแต่ว่ากรรมการไม่นับนะครับก็ล้มลงไปเหมือนกันเจ้ารามาดาน ออนดาสเนี่ยวันนี้ดูมั่วไปเลยนะครับผมคิดว่ารามาดาน ออนดาสเนี่ยเหมือนพะวงพะวงอะไรสักหน่อยจะเดินก็เดินไม่สุดนะครับผมพอมายกสุดท้ายจะไปเดินไล่บี้เอามันก็ไม่ทันแล้วครับผมแล้ววันนี้อาลีฟก็มาค่อนข้างดีเลยสายตาก็ดีหลบอาวุธได้ค่อนข้างดีเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีโดนไปบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับเสียหายอะไรนะอย่างที่ว่าไปครับรามาดานเดินช้าไปหน่อยอาจจะกลัวโดนเหมือนกันแหละเพราะว่าไฟนี้ถ้าใครชนะเนี่ยมันมีสิทธิ์ได้ไปชิงแชมป์กับเจ้าของแชมป์อย่างพระจันทร์ฉายนะครับและเป็นไฟต์แรกของเจ้ารามาดาน ออนดาสที่มาต่อยใน ONE ใหญ่ก็อาจจะมีเกรงบ้างแหละผมว่าต้องมีบ้างแหละเด็กเพิ่งอายุสิบเก้าปีเองนั่นแหละพอคิดช้าทำช้าไปเจอกับมวยที่สูงยาวกว่าช่วงชกดีกว่าก็โดนเตะไปซะโอ้โหแขนเกือบห้อยเหมือนกันนะครับวงนอกเนี่ยอาลีฟเก็บกินสบายเลยทั้งเตะทั้งเข่ามีหมัดแยบกระแทกรบกวนด้วยรามาดานวันนี้เนี่ยความหลากหลายไม่มีเลยนะครับผม มีแต่หมัดที่พยายามสาวเป็นชุดนั่นแหละแล้วมันก็ดูมั่วๆไปหน่อยนะแล้วพอทำไม่ได้เจออาลีฟถอยเก็บกินแต้มถอยวัดฝีมืออย่างเงี้ยยิ่งหัวร้อนเข้าไปใหญ่พอหัวร้อนมันก็ยิ่งต่อยไม่โดนนะครับจบเกมแพ้คะแนนไปร้องไห้เลยนะรามาดานออนดาสน่าจะเสียใจกับฟอร์มตัวเองนั่นแหละอาจจะเซ็งหน่อยแหละว่าคู่ต่อสู้ไม่ยอมมาแลกกับเขาอะไรทำนองนี้เขาอาจจะชอบใจตอนที่เจอกับชาติพยัคฆ์สัตว์สตูลมั้งครับที่ชาติพยัคฆ์มาแลกอาวุธกันน่ะแล้วมันเข้าทางเขานะเพราะว่าเขาหมัดหนักแต่พอเป็นอาลีฟอาลีฟไม่แลกด้วยนะครับใช้สมองเข้าสู้กับมวยหมัดหนักซึ่งมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละครับรูปร่างช่วงชกก็ดีกว่าท้ายสุดก็ชนะไปสวยๆนะครับแต่ว่าไฮไลท์เนี่ยมันไม่ค่อยได้อยู่ที่เกมการต่อยเท่าไหร่หรอกมันอยู่ที่ตอนตอบคำถามนั่นแหละตอนผู้ประกาศเนี่ยออกมาบอกว่าคุณชาตรีให้สิทธิ์อาลีฟขึ้นไปชิงแชมป์กับพระจันทร์ฉายเนี่ยอาลีฟตอบได้ใจมากๆนะครับตอบว่ายังไงไปฟังกันเลย
ก็แชมป์เขาไม่อยากเจอผมอะเขาอยากเจอรามาดานให้เขาไปเจอรามาดานก่อนครับให้เขาชนะรามาดานแล้วค่อยมาชิงกับผม
นั่นแหละครับผมผมกวงตีงพี่พี่กวงตีงผมเสมอกลางหนึ่งหนึ่งอะไรทำนองนี้นะฮะโอ้โหมีมในหนังแสบสนิทสิทธิ์สายหน้าเนี่ยลอยขึ้นมาเลยมันต้องตอบคำถามแบบนี้แหละครับผมมันถึงจะเรียกว่าเป็นการขายไฟนะมันทำให้แฟนมวยเนี่ยมีหมั่นไส้แหละแฟนมวยที่มองว่าโอ้โหไม่เคารพรุ่นพี่ไม่รู้จักรุ่นพี่รุ่นอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่ามวยยุคใหม่มันไม่มีหรอกครับผมความเคารพเนี่ยเขาเคารพกันอยู่แล้วครับผมแต่นี่มันคือสีสันมันคือการขายไฟนะฮะสังเกตได้ว่านักมวยเงียบๆไม่ค่อยตอบอะไรเขาถามอะไรมาก็เจอกับใครก็ได้ครับอะไรทำนองนี้เนี่ยค่าตัวจะไม่ค่อยเยอะนะครับให้ดูแบบรถถังเป็นตัวอย่างจะเก่งอย่างเดียวไม่ได้นะครับมันต้องมี character อะไรทำนองนี้นะฮะต้องสร้างสีสันต้องเรียกแขกว่าอย่างนั้นแหละแฟนมวยเขาชอบแบบนี้แฟนมวยรายการ ONE เนี่ยเขาชอบอะไรที่มันกวงติงกวงติงอย่างนี้แหละครับผมและตอบได้ได้ใจผมมากเจ้าหนูอาลีฟแต่ก็เข้าใจได้นะที่ตอบไปแบบนั้นเพราะว่าพระจันทร์ฉายเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ให้สัมภาษณ์ว่าอาลีฟคือใครผมไม่เห็นรู้จักเลยอะไรก็ว่ากันไปนะครับวันนี้ก็น่าจะรู้จักแล้วนะฮะเห็นคอมเมนต์พระจันทร์ฉายโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับว่าอะไรนะผมขอไปซ้อมวิ่งก่อนอะไรก็ว่ากันไปเป็นสีสันกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ชกกันวันไหนนะแต่ผมวิเคราะห์ล่วงหน้าเลยถ้าได้ชกกันเนี่ยผมมองว่าจะเป็นงานยากของพระจันทร์ฉายอย่างแน่นอนนะครับถ้ากลับกันนะไฟนี้เป็นรามาดานออนดาสที่ชนะได้ไปชิงเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นงานที่ง่ายกว่าเจออาลีฟสำหรับพระจันทร์ฉายนะครับเพราะว่ารามาดานออนดาสอย่างที่เราเห็นครับมีแค่หมัดที่น่ากลัวแค่นั้นเลยนะครับมีหมัดมีความฟิตมีสภาพร่างกายที่ค่อนข้างดีโอเคเลยแต่ว่าความหลากหลายเนี่ยอาวุธอื่นๆเนี่ยถ้าไป เดินบู๊เดินต่อยหมัดแบบนี้กับพระจันทร์ฉายผมว่าโดนดักศอกดักหมัดได้ง่ายๆเลยซึ่งถ้าไม่มีความหลากหลายแล้วไปสู้กับพระจันทร์ฉายเนี่ยผมคิดว่าพระจันทร์ฉายน่าจะชอบมากกว่าเจออาลีฟนะครับเพราะว่าอาลีฟหนึ่งแหละมีความหลากหลายมีการวางแผนที่ดีนะครับมีช่วงชกที่ยาวได้เปรียบคู่ต่อสู้ลุกได้ถอยเป็นอะไรทำนองนี้นะฮะไม่ใช่มวยหน้าเดียวที่เดินบู๊เดินต่อยอย่างเดียวมันจะเป็นงานยากของพระจันทร์ฉายอย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องไปพูดถึงเลยนะครับว่าใครจะวิ่งตามใครนะครับเพราะต่างฝ่ายเนี่ยก็เคยถอยหนีคู่ต่อสู้เหมือนกันพระจันทร์ฉายก็ไม่เคยไม่ถอยเหมือนกันนะครับก็มีถอยทำถอยเก็บกินเหมือนกันมันเป็นตามรูปแบบแผนของเกมเกมนั้นแหละครับว่าจะวางแผนมาอย่างไรนะแต่คู่นี้ได้เจอกันวันไหนไม่รู้ผมว่าสนุกแน่นอนน่าจะเป็นการวางแผนมาสู้กันที่อยู่ที่ทางค่ายและทางนักมวยนั่นแหละครับผมค่ายใหญ่ทั้งคู่สนุกแน่นอนครับคู่นี้แต่ใจผมเอ็นเอียงไปทางอาลีฟนะหนุ่มกว่าสดกว่าความยาวมากกว่านี่แหละความยาวเนี่ยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนได้ก็ค่อยว่ากันครับเจอกันวันไหนก็วันนั้นแหละแล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้เป็นอย่างไรบ้างครับอาลีฟกับรามาดานและการตอบคำถามของอาลีฟนะฮะมันแสบได้ใจจริงๆนะไอ้หนุ่มคนนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ